เป็นที่จะต้องมี ไก่ กับไข่ แต่ไม่มีควาย เท่าไหร่ เขาให้เราเลือก4 คนจาก7 คน ความน่าจะเป็นที่ต้องเลือกก็คือ ถ้าเราเลือกแล้วต้องมีไก่กับไข่เสมอแต่ห้ามมีคอควาย ความน่าจะเป็นเท่าไหร่ คำว่าต้องมีกับไม่มีเราให้เอาความหมายนี้มาใช้24 24มาจากไหนอ่ะ พรุ่งนี้อย่าลืมถือชีตแล้วมาด้วยนะจะจบสถิติความน่าจะเป็นกันพรุ่งนี้แหละ เอาชีตระดับโรงเรียนเรามาเล่นทีนี้ นี่ไงก็3 2 1 3 2 1บนล่างใช่ไหม3 1ไงก็ตัดกันแล้วเลข3ก็3คูณ3เป็น9ต่อ3 1ก็ได้3 3 2 1 3มันก็ตัดกันนิดนึง เนาะ ใช่ไหม มันผิดนี่เมื่อกี้นี่ นี่2เขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย3 2แล้วนี่ นี่3 2 3 2กับ3 2 3 2กับ3เองจนมาผิด นี่เลข2 3 2ข้างล่างเลข2 3 2 3 เท่าไหร่เอ่ย อิสระต้องดูว่าอิสระนะ NS จะต้องไม่ไปฟิกใครนะครับเลือก4คนจาก7คน7เลือกมา4นี่คือการเลือก NS Sample Space แบบอิสระใครก็ได้มาไม่สนใจ NS จะต้องอิสระการทดลองทั้งหมดอย่าลืม เพราะฉะนั้นแปลว่าเท่าไหร่ครับ7เลือกมา4 7 6 5 4แปลตามตัวล่างนะ4 3 2 1 4ตัด4 3 2เป็น6ได้35 <coughs> เราสามารถเลือกคน4คนจาก7คน มีวิธีการเลือกได้ทั้งหมด35รูปแบบ35รูปแบบที่แตกต่างกัน35วิธี ความน่าจะเป็นที่ไก่กับไข่ นะเลือกแล้ว4คนต้องมีไก่กับไข่แต่ไม่มีควายก็คือ NE เหตุการณ์ที่โจทย์เจาะจง NE NE เลือกไง เลือกไง ต้องมีไก่กับไข่ต้องมีไก่กับไข่2คนนี้ต้องมีก็คือเอามาเลยนะครับบังคับว่าต้องมีนี่2คนนี้คือไก่กับไข่ ต้องมีแต่ควายนี้เราไม่เอาเพราะโจทย์บอกไม่เอาเอาออก มันก็เหลือให้เราเลือกเขาให้เลือก4คนเรามาแล้ว2ก็คือ4คนที่เหลือ4เลือกมาอีก2ก็ครบ เอาควายออกไม่ต้องเอาควายมาคิด เพราะว่าเขาห้ามเอาควายมา แต่ไก่ไข่ต้องเอามาเราคิดเลย2เลือกมา2 fix อันไหนที่โจทย์ fix คิดก่อนเลยนะจับมานั่งเลยจับมายืนจับเลือกก่อนเลย เลือกก่อนเลย2 1 2 2พี่เตยนี่2 2แปลว่าทำตามตัวล่างนี่2 1ก็จะตัดกันเป็น1เหมือนเดิมนี่4 2 4 2นี่ก็เป็นถอยหลัง2ครั้ง4กับ3ถอยหลังไปแล้วก็2 1ตัด6เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นเท่ากับ6ส่วน35ไพ่ หนึ่งสำรับ ไพ่หนึ่งสำรับหยิบ มา2ใบ ไพ่หนึ่งสำรับหยิบมา2ใบ ความน่าจะเป็น ที่ ได้ ที่ได้ ใบฝรั่งนี่หมายถึง A แจ็คแหม่มคิงนะ ใบที่มีตัวเลขก็คือ2 ถึง 10นะ โอเคไหม ความน่าเป็นที่ได้1ใบ1ใบฝรั่งผมคิดง่ายๆอย่างนี้นะ1ใบฝรั่งกับ1ใบ ตัวเลข เป็นเท่าไหร่ ไพ่1สำรับให้เราหยิบมา2ใบ ความน่าเป็นที่เราหยิบมาได้นั้นปีไพ่1ตัวเลขเป็น ไพ่หนึ่งสำรับหยิบมา2ใบไพ่หนึ่งสำรับกี่ใบ52ใบนะครับมี อะไรบ้างนะ ไหนโพแดงมีที่ไหนโพแดง ฮะมีโพแดงด้วยเหรอ นะฮะ มี A 2 3 10 แจ็ค แมม ควีน เขาให้เราหยิบมา2ใบก็คือ52ใบหยิบมา2ก็จะเป็น5 2กับ51หารด้วย2 1นะครับตัดก่อนก็พอเป็น26คูณกับ51นะไม่ต้องคูณมาก็ได้เพราะค่อยตัดทีหลัง อันนี้เราเรียกว่า NS อิสระ NS แต่ NE โจทย์ต้องการ NE NE ก็คือ หยิบ1ใบจากใบฝรั่ง ใบฝรั่งมีกี่ใบ ไม่4นะ16ไหม A ไง A โพแดง A ดอกจิก A โพดำ A ข้าวหลามตัดตัวนี้ก็4ใบ A 4ตัวแล้วแจ็คก็อีก4ตัวแหม่มก็อีก4ตัวคิงก็อีก4ตัวเป็น ที่เขาให้เราหยิบใบฝรั่งก็คือมีใบฝรั่งอยู่ทั้งหมด16ใบหยิบมา1ใบ กับใบตัวเลขใบตัวเลขเหลือกี่ใบล่ะ4 9 36ไหม ถูกไหม ถูกไหมฮะ2นี่ก็4ใบมีทั้งหมด9 36 36หยิบมา1นะฮะ มันก็กลายเป็น16 16คูณ36ความน่าจะเป็น เท่ากับ ความน่าจะเป็นเท่ากับ เป็น 16 คูณ 36 NE หารด้วย NS 26 กับ 51 ตัดได้เท่าไหร่พี่น้องแมว 2 ตัดเหลือ 8 2 ตัดเหลือ 13 13 ตัด 36 ตัดไม่ได้ 3 ตัดอีกไหม 3 ตัดได้ 12 3 ตัดได้ 17 เป็น 13 คูณด้วย 17 12 8 เป็น 96 เท่าไหร่ขี้เกียจคูณเอาไว้แค่นี้ มีใครคูณแล้ว ฮะ คูณเท่าไหร่นะ ถูกไหม ตรงกันไหม 221 โอ้ คูณใหม่ก็ได้ว่ารอถามตัวเองไม่มีใครตอบเลย ก็16 221ตัดอีกไหม เนี่ยโจทย์ก็ประมาณเนี้ยทำไมมันถึงจะไม่ได้เต็มล่ะความน่าจะเป็น มีใครเอาชีตมามั่งนี่ยกมือหน่อยดิ ไม่เอามาเป็นกืดเลยที่อ่านโจทย์กันยังไงพรุ่งนี้เด้อเอาชีตมาด้วย ทำให้มันเสร็จเล่มนั้น ตัวอักษร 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 A E O N S นะครับ A E O N S มีตัวอักษรทั้งหมด5ตัวนำมาเรียง นำมาเรียง นำมาเรียงใหม่ นำมาเรียงใหม่โดยไม่สนใจความหมาย โดยไม่สนใจความหมาย ความน่าจะเป็น นี่คือสัญลักษณ์ความน่าจะเป็นนะ ที่ ขึ้นต้นด้วย ความน่าจะเป็นที่ขึ้นต้นด้วย สระ ลงท้าย ด้วยพยัญชนะ เป็นเท่าไหร่ มีตัวอักษรอยู่5ตัว A E O N S นะฮะนำมาเรียงใหม่โดยไม่สนใจความหมายน้องจะเรียงไงก็ได้ตัวไหนขึ้นหน้าขึ้นหลังก็ได้เขาไม่ว่า ความน่าจะเป็นที่สนใจก็คือความน่าจะเป็นที่เรียงแล้ว คำที่เรียงแล้วนั้น ขึ้นต้นด้วยสระแต่ให้ลงท้ายด้วยพยัญชนะ ฉัน รักเธอเท่า ฟ้า เร็วๆเดี๋ยวผู้ชายมารับแล้วเร็วๆ 10:30เดี๋ยวแฟนมารับแล้วเร็วๆ อย่าเบรกกันเองสิล่ะให้มันอิสระความคิดหน่อย NS เท่าไหร่ NS NS ก่อน NS ก่อน NS ก่อน อะไรหาอิสระไม่เจอบ่ A I O U บ่ ดูความอิสระความคิดที่ ขึ้นต้นด้วยสระลงท้ายด้วยพยัญชนะ NS เท่าไหร่ NS อะไรค่อยหา NS ก่อนค่อยหา NE นะครับหา NS ก่อน เพราะ NS คือเหตุการณ์ที่กว้างที่สุด เขาใช้คำว่านำมาเรียงนำมาเรียงก็คิดธรรมดาได้ NS ถูกแล้วต่อไป NE NS ถูก NE ดู NE สิดู NE ดีให้รอบคอบ NS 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 ไม่น่าผิด NS เรียงเฉยๆนะ NS ถูกแล้วทั้ง NS และ NE ใช่อย่ากินนะเดี๋ยวมันอ้วนนะ เขาหลอกล่อนิดเดียวเอง หัวแถวกับท้ายแถว N S N S N S ไม่มีอะไรพิสดารนะ N S เขาบอกว่า เอาตัวอักษรมาเรียงใหม่โดยไม่สนใจความหมายตัวอักษรเรามี5ตัวไงครับเอามาเรียง ตำแหน่งที่เราจะเรียงตำแหน่งแรกน้องเลือกตัวไหนก็ได้เขาไม่ได้ห้ามอะไร ตำแหน่งนี้5ทางเลือกตำแหน่งที่2ก็เหลือตัวเลือกอีก4ตำแหน่งที่3ก็เหลืออยู่3 2 1เราจะเรียงมั่วๆได้ทั้งหมด120แบบ แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไร ขึ้นต้นด้วยสระลงท้ายด้วยพยัญชนะ ขึ้นต้นด้วยสระสระเรามีตัวเลือกกี่ตัว3ตัว A E O นะฮะเป็นสระเพราะฉะนั้นตำแหน่งหัวแถวในเหตุการณ์ที่โจทย์บังคับต้องการสระ มี3ทางเลือก ท้ายพยัญชนะมี2ตัว N กับ S อีก2ทางเลือก แต่3ตำแหน่งนี้โจทย์เขาไม่ได้บังคับนะครับ จะใช้ก็ได้ เขาบังคับแค่หัวแถวกับท้ายแถว เพราะฉะนั้นพยัญชนะกับสระเราใช้ไปอย่างละ1ตัวเหลืออยู่ทั้งหมด3ตัวตำแหน่งนี้น้องก็เลือกลงได้อีก3ทางเลือกตัวไหนก็ได้สระหรือพยัญชนะที่เหลือตัวไหนก็ได้2ทางเลือก1ทางเลือกเป็น9 4 36 ฉะนั้นความน่าจะเป็นที่เราต้องการก็คือ36ส่วนด้วย120 6ตัด12 3 12 1เป็น3ส่วน10ข้อสอบ5ข้อ มีข้อสอบอยู่5ข้อนะครับ ข้อสอบช้อยนี่แหละกระบาดกอไก่ขอไข่ขอควายมี4ช้อยนะ ข้อสอบมีอยู่5ข้อ5ข้อ4ช้อยข้อละ4ช้อย ข้อละ ความน่าจะเป็น ที่ เรา ทำถูกหมด หรือ ผิดหมด ความน่าเป็นที่เราทำถูกหมดหรือผิดหมด ความน่าที่เราทำถูกหมดหรือผิดหมด เท่าไหร่ กากบาทมั่วนะครับกากบาทเข้าไปให้มันผิดหมดกับถูกหมดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็ถึงถามนี่ไง ให้คิดไง
120
<coughs>
ไม่ได้ ไม่เป็นยังไง ไม่
NS เท่าไหร่ลูก NS อะไรคูณอะไร NS ยังไม่ถูก เวลาเราจะกากบาทหนึ่งข้อเวลาเรามีข้อสอบนะครับดูกัน1 2 3 4 5ขอไก่ขอไก่ขออย่างเงี้ยเป็นลักษณะ เวลาเรากามั่วนะครับกามั่ว NS เรียกว่ากามั่ว หนึ่งข้อเนี่ยเรากามั่วได้กี่แบบ ตูนี่แบบเดียว มี choice ทั้ง4 choice กาได้แบบเดียว คุณจะกาไก่ไข่ควายงูยังไงก็ได้ใช่ไหมเลือกมั่วๆเราเวลาเราไม่ได้ตัดสินใจว่าอะไรถูกอะไรผิดอ่ะแต่เราต้องการหนึ่งข้อกากบาทมั่วได้4ทางเลือกข้อ2เราก็ได้4ทางเลือก ข้อ3ก็4ทางเลือก4ทางเลือก4ทางเลือก นะครับเราจะไม่เน้นว่า NS เนี่ยเราไม่สนใจว่าถูกหรือผิดคือเรามีสิทธิ์เลือกมั่วๆได้ทั้งหมด4ทางเลือกอยู่แล้วในหนึ่งข้อ ในหนึ่งข้อเราเลือกมั่วได้4ทางเลือก ทีนี้ ไอ้คำว่าทำถูกหมดทีนี้เรามาคิดกัน เราคิดได้ถูกโจทย์ให้ถามความน่าเป็นที่ถูกหมดหรือผิดหมดนะ เราถาม ว่าการที่หนึ่งข้อหนึ่งเนี่ยจะมีข้อที่ถูกต้องอยู่กี่ choice choice เดียวใช่ไหม ถูกไหมครับ choice เดียว choice ไหนก็ช่างเราสมมติว่าเรารู้ว่ามันมี choice เดียวในหนึ่งข้อถูกหมดนะ NE ถูกหมดเนี่ย ในข้อหนึ่งจะมีข้อที่ถูก choice ที่ถูกต้องคือ1 choice ข้อที่2ก็มีข้อที่ถูกต้อง1 choice ข้อที่3ก็มีข้อที่ถูกต้องแค่ choice เดียวข้อที่4ก็มีข้อที่ถูกต้อง choice เดียว ข้อที่5ก็มีถูกต้อง choice เดียวเพราะฉะนั้นคนที่จะทำถูกหมดเนี่ย เกิดขึ้นได้เพียงวิธีเดียวเท่านั้น1คูณ1คูณ1คูณ1ถูกหมดจะเกิดขึ้นได้เพียงครั้งเดียวเหตุการณ์เดียวในทั้งหมดทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กามั่วได้วิธีเดียวนะแต่ผิดหมดกามั่วได้กี่วิธี ผิดหมดกามั่วได้กี่วิธีครับ ไม่มีทางผิดหมดนี่กามั่วได้ตั้งหลายวิธี เราสังเกตถ้าวิธีเดียวกันเราก็ ไม่น่าเกิดขึ้นกับเราในผิดหมด กี่วิธี ข้อหนึ่งเนี่ยผิดได้กี่วิธี ใน4ช้อยมีข้อที่ถูกต้องข้อเดียวใช่ไหมช้อยเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่าที่กาให้มันผิดเนี่ยกามั่วได้ทั้ง3แบบข้อหนึ่งเนี่ย ข้อที่2ก็กามั่วได้3แบบเพราะว่ามีข้อที่ผิดพลาดอยู่3ข้อ3 3 3
อ๋อ
3กำลัง5เป็นเท่าไหร่
243
2 4 3 2ฮะ ไม่มีในสารบบหน้าคูณใหม่ดิ
24 243
2 4 3ความน่าจะเป็นเท่าไหร่2 4 3บวก1นะฮะเป็น2 4 4นะ อันนี้บวกกันนะครับเขาใช้คำว่าหรือนะถูกหมดหรือผิดหมดถูกหมด1วิธีผิดหมด2 4 3บวกกันหารด้วย4 4คูณ4คูณ4คูณ4กูตัดก่อนนะฮะเอา4ตัด4 6 4 1 16 2 5 6 61หารด้วย2 5 6